สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ small หรือว่า short pick a card ของเรานะคะ ก็จะมี 2 กองให้เลือกนะคะ หัวข้อก็คือว่าฟ้าหลังฝนของคุณนะคะ จะเป็นยังไงต่อจากนี้ไปคือคำว่าฟ้าหลังฝน เรื่องราวดีๆใดกำลังจะเข้ามาบ้างนะคะ อิทธิพลนี้ประมาณ 3 เดือนนะคะ 1-3 เดือนนี้ มาดูกันนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 นะคะ มาขอให้คุณโชคดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 1 ก่อนนะคะ มาดูพลังงานของคุณ คุณเจออะไรมานะคะ หรือถ้ามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะEight of Swords มานะคะ ตอนนี้อยู่ในความกังวลใจนะคะ หาทางออกไม่เจอกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะHangman Tower Nine of Pentacles โอ้โห King of Wands พลังงานของคนที่เลือกกองนี้นะคะ น่าจะเจอปัญหาในเรื่องของมีบางอย่างนะคะ แบบไม่คาดฝันแบบเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันนะคะออกจากงานฉับพลันมีเรื่องราวที่มันทำให้คุณรู้สึก ไม่ค่อยโอเคนะคะ เกิดขึ้นนะคะ หรือพังทลายนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับตัวเองอยู่ เหมือนมืดแปดด้านนะคะกำลัง นิ่งมันทำอะไรไม่ได้นะคะ เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนี้เองนะคะ คุณหาทางออกเกี่ยวกับในเรื่องของงานกับเงินนะคะ หาทางออกเกี่ยวกับในเรื่องของงานหรือว่าเงินนะคะ ซะส่วนใหญ่ ทำไมเรื่องอะไรนะคะ แต่เหมือนมันจะดีอะแต่ว่ามันมีปัญหา มันมีจุดบอดนะคะ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็อาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่หยุด หรือว่ามีปัญหาเรื่องอื่น แล้วมันมีผลกระทบกับเราเช่นกันนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ เมษ สิงห์ธนูอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าฟ้าหลังฝนของคุณน่าจะมีเรื่องดีๆอะไรที่ support คุณได้บ้างนะคะ อ่ะ ความช่วยเหลือความยุติธรรมนะคะ จากนี้ไปนะคะ 1-3 เดือนนะคะ บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมาย เอกสารนะคะ ความยุติธรรมบางอย่างจะได้รับความชัดเจนความยุติธรรมเกิดขึ้น อันนี้คือการเป็นอิสระหรือว่าการตื่นรู้นะคะ ธรรมชาติ การเหมือนแบบการเติบโตขึ้นนะคะเป็นเหมือนแบบพลังของชีวิตเช่นกันนะคะ ดอกบัวทั้งมีบัวตูมมีบัวบานด้วยนะคะ ก็เป็นธรรมชาติรายล้อมคุณด้วยเช่นกัน หมอโบรู้สึกว่าคุณน่าจะเจอใครสักคนนะคะ เข้ามาในชีวิตในสไตล์ของความเป็นผู้ใหญ่ ช่วยเหลือคุณ หรือบางคนก็อาจจะเจอรักทางไกลรักต่างวัยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ซึ่งมีความแบบสมดุลกันพอสมควรนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามานะคะ แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะมีแบบฟ้าหลังฝนของคุณอาจจะแบบมีความสุขมากขึ้นกับครอบครัวการเดินทางการท่องเที่ยวการต่างประเทศนะคะ มาดูไฮไลท์ภายใน 1-3 เดือนหมอโบไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่คุณรอคอยหรือเปล่าเนาะขอดูไฮไลท์ของคุณก่อนนะคะSeven of Swords จะเห็นความชัดเจนของบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ The Emperor Nine of Swords Page of Wands นะคะ Eight of Swords ไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมาก ปัญหาของคุณคือความคิดแล้วก็การจัดการแก้ไขปัญหานะคะ อย่าเอาความหัวร้อนใจร้อนมาตัดสินใจนะคะ เพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ Eight of Swords ขึ้นมามันมีในเรื่องของความช่วยเหลือหรือสิ่งที่คุณได้นะคะเหมือนคุณจะจัดการไปได้ คุณจะผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการต่อรอง การเซ็นสัญญา หรือความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของเอกสารกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่บางคนก็อาจจะมีแบบใครสักคนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้น่าจะเป็นรักต่างวัยคุณหรือเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบคุณพ่อ พี่ชายข้าราชการหรือใครสักคนนะคะที่มีความเป็นผู้ใหญ่ไหนก็ได้เข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างลับๆนะคะสามารถที่จะเป็นได้เช่นกันนะคะ เพราะตอนนี้คุณติดชะงักอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้มันดูเหมือนเราแบบเราทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่นั่นก็คือความช่วยเหลือกำลังจะมานะคะ คุณกำลังจะโอเคคลี่คลายอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ ขอ clarify ใบที่1ก่อนนะคะ Six of Wands ถ้าคุณนะคะมีคดีความหรือว่าความไม่ยุติธรรมอะไรอยู่ คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ คุณจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ใบที่2ดอกบัวนะคะ Four of Pentacles อันนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีความสัมพันธ์เข้ามาหรือว่าคุณมีอยู่เนี่ย ความสัมพันธ์นี้จะสามารถรักษาหรือพัฒนาหรือมีกันและกันไปได้อย่างยั่งยืนนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ารักษาซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ตัวนี้เป็นยังไง The Moon ขึ้นมานะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ หลังจากนี้ไปเรื่องราวที่มันเหนื่อยมันอะไรอ่ะมันนั่นแล้ว บางคนที่แบบว่ามีคู่แล้วอาจจะมีการเดินทางไปฮันนีมูนนะคะ หรือไปสถานที่ที่ใกล้น้ำคุณมีโอกาสได้เดินทางไกล นะคะ Six of Pentacles หรือคุณอาจจะมีแบบการได้เดินทางไกล หรือการได้เดินทางกับครอบครัวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่อันนี้หมอโบเห็นว่าการเดินทางนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องของความช่วยเหลือเช่นกันนะคะ ถามว่าดีไหมดี ดีนะคะ บางคนอาจจะเดินทางหรือจะมีคนเดินทางมาหาคุณก็ได้ แต่หมอโบรู้สึกว่ามันเป็นเดินไม่ใช่เดินทางคนเดียวอะค่ะ เดินทางกับครอบครัวนะคะ เดินทางกับครอบครัวก็ได้นะคะ มาขอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสปิริตของคุณต้องการสื่ออะไรถึงคุณนะคะ ขอ3ใบนะคะ สปิริตของคุณใบที่1 Spirit Teacher นะคะ Your life purpose involve teaching others about healing and spiritual ช่วงเวลานี้คุณอาจจะเข้าไปสู่การเรียนการศึกษานะคะ เกี่ยวกับสายจิตวิญญาณนะคะ หรือการได้แบบมีส่วนในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ในเรื่องของ จิตใจกำลังใจอะไรเงี้ย เป็นนัก healing นะคะ healer ตัวยง <laughs> อีกหนึ่งใบ To light up your thought and energy and attract what you desire. Use positive ตัวนี้เขาบอกว่าการยืนยันนะคะ affirmation นะคะ เพื่อกระตุ้นความคิดและก็พลังของคุณ และเพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา ให้ใช้การยืนยันเชิงบวกนะคะเหมือนที่หมอโบบอกพวกคุณกรุณาพิมพ์คำว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราใช้วิธีการยืนยันเชิงบวกในสิ่งที่เราอยากได้นะคะ everything okay นะคะ จากนี้ไปนะคะ นางฟ้าของคุณบอกอย่า worry นะคะ อย่าเครียดเกินไป ทุกอย่างกำลัง ทำงานนะคะ ในกระบวนการที่สวยงามเพื่อคุณนะคะ ถือว่าดีมากๆ หมอโบไม่รู้ว่าคุณนะ หวังอะไรคิดอะไรอยู่นะคะ ขอดูหน่อย คุณกำลังแบบ อยากได้มัน คุณกำลังจะดึงดูดมัน ดังนั้นให้คุณจงใช้พลังแห่งการกระตุ้นนะคะก็คือกระตุ้นความคิดและก็พลังของคุณนั่นแหละนะคะ ก็คือการยืนยัน สี่ดาบ บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ จะดีขึ้นค่ะ ดอกบัวมาจะดีขึ้น ความสำเร็จค่ะ คือคุณอยากได้อีกหนึ่งอย่าง คุณอยากได้สุขภาพที่ดี มีชีวิตชีวา คุณอยากจบกับบางเรื่อง สิ้นสุดกับบางเรื่อง คุณสามารถทำได้ คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดี คุณทำได้ เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก คุณอยากมีชื่อเสียงโชคลาภ การเงิน สุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็การเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ energy นี้นะคะ คุณสามารถทำได้ในช่วง 1-3 เดือนนี้ คือยืนยันนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วตอนนี้ไม่ต้องกังวลใดๆ ทุกอย่างจะออกมาดีนะคะ อ่ะเข้าไปสู่การเรียนรู้อะไรบางอย่าง คุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่าง ได้ยินอะไรบางอย่าง เข้าไปคลิปบางคลิปทำให้คุณจิตใจดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ โอเค กรุณายืนยันตัวเองนะคะว่า ฉันขอบคุณและก็สำนึกรู้คุณ กับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาต่อจากนี้ สุขภาพที่ดี ปาฏิหาริย์ ความแข็งแรง ความสุข โชคลาภการเงิน และการเปลี่ยนแปลง ที่ดีของตัวฉันเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะ เลิฟๆค่ะ มาสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ มาดูว่าฟ้าหลังฝนของคุณนะคะ จากนี้ไปคุณกำลังจะเจออะไรบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ มาดูผู้ที่เลือกกองที่2ดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรียนคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ก็สามารถสมัครแอดไลน์มาได้นะคะ โอเค คนที่เลือกกองนี้ Ten of Cups ว้าว ชีวิตกำลังดีขึ้นนี่ นะคะ Ten of Cups Ace of Swords ว้าว The Empress Two of Swords Ace of Swords นะคะโอเค ก่อนหน้านี้ปัญหาของคุณนะคะ คนที่เลือกกองนี้ เป็นคนที่แบบ มี energy ของความจินตนาการ นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถหลากหลาย เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ แต่เป็นคนที่แบบมีปัญหาทางด้านแบบความคิดนิดนึงนะคะ <laughs> ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดความกังวลใจ ประมาณว่าอาจจะจักระที่6นะคะ ถูกบล็อกอยู่ก็ได้นะคะคุณอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ถูก หรือการที่คุณไม่กล้า move on หรือรวมไปถึงการที่คุณแบบ หาทางออกไม่เจอนะคะ ทั้งที่จริง ทางออกของคุณมันก็อยู่กับคุณนั่นแหละประมาณเนี้ย หรือว่าบางเรื่องของเราก็มืดแปดด้านเช่นกันนะคะ อดีตของคุณ แต่คุณ ตอนนี้คุณกำลังลงตัวกับตัวเองนะคะ คุณกำลังลงตัวกับตัวเองเหมือนฟ้าหลังฝนเราอะเนาะEight of Swords ก็มานะคะ ตอนนี้คุณโอเคกับตัวเอง คุณรู้สึกว่าใส่ใจกับความสุขของตัวเองพอสมควรนะคะคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเห็นคุณค่าของตัวเองอ่ะคุณไม่กดดันตัวเองประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็คุณแบบเอ้ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในลักษณะของ เติมเต็มอะไรดีๆให้ตัวเองตอนนี้เหมือนไม่รู้ว่าเราจะมีเงินมากมีเงินน้อยแค่ไหนแต่เราอ่ะให้ความสุขกับตัวเองได้นี่คือตัวคุณณตอนนี้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินแต่การแบบ สร้างความสุขให้กับตัวเองมันมีหลายแบบอะเนาะซึ่งตอนนี้คุณเป็นคนที่ดึงดูดความสุขความสำเร็จเข้ามาหาตัวเองนะกองสอง มาดูว้าว ตามที่ไพ่บอกเลย Eight of Swords คุณกำลังนะคะ จะได้อะไรบางอย่างนะคะ ได้ชัยชนะได้โล่นะคะ มีโอกาสนะคะประสบความสำเร็จนะคะกับสิ่งที่คุณกำลังทำอ่ะฉายแสงมาเลยสปอตไลท์นะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงนะคะความสำเร็จกับสิ่งที่เราทำอยู่นะคะผลลัพธ์มันจะออกมาดีมากนะคะ อิสระภาพ นะ10นะคะมาเห็นไหมครอบครัวค่ะ ความสุข นะคะความสุข หรือว่า คนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้นะคะฟ้าหลังฝนต่อจากนี้นะคะหรือคุณอาจจะเป็นอิสระจากครอบครัวอุ้ยไม่ใช่ คุณอาจจะเป็นอิสระจากพันธนาการที่คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์นะคะคุณหาทางออกกับปัญหาไม่เจอก่อนหน้านี้นี่คืออิสรภาพที่คุณจะได้รับนะคะหนึ่งในนั้นนะคะชัยชนะของคุณคืออะไรมาดูหน่อย7 6ชัยชนะอะไรคุณกำลังจะได้อะไรคะ Seven of Wands อะไรบางอย่างที่คุณพยายามอยู่ตอนนี้ค่ะ อะไรบางอย่างที่คุณพยายามอยู่แต่มันไม่เต็มที่แต่หลังจากนี้ไปอ่ะมันจะมาซึ่งความสำเร็จแล้วนะคะคุณจะเห็นผลลัพธ์นะคะภายใน 1-3 เดือนนี้อย่างจริงจังเลยเห็นไหม ธุรกิจการงานนะคะซะส่วนใหญ่ความสำเร็จของคุณคือธุรกิจการงาน นะคะหรือว่าการ manage การจัดการนะคะ หรือว่าการตัดสินใจที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยการตัดสินใจความรับผิดชอบ นะคะหรือการ เสริมศักยภาพของตัวเองในช่วงเวลานี้นะคะเนี่ยผลลัพธ์ของคุณนะคะ มาดูว่าคุณจะเป็นอิสรภาพจากอะไรเห็นอิสรภาพมานะคะมี เด็กน้อยกำลังเล่นอยู่แบบร่าเริงเลยทีเดียวนะคะ Ace of Swords ว้าว Ace of Cups ค่ะ คุณกำลังจะเป็นอิสรภาพ นะคะในเรื่องของจิตวิญญาณ คุณจะมีความแบบเพราะหนึ่งถ้วย เป็นอิสรภาพจากความรักมันคงไม่ใช่ <laughs> แต่อาจจะใช่ก็ได้นะบางคนกำลังจะมีความรักเข้ามาคุณจะปลดปล่อย relief นะคะ รีลีฟอะไรเดิมๆนะคะ แล้วคุณจะเป็นอิสระอย่างเป็นทางการนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นทางด้านความรักนะคะ แล้วอิสรภาพนี้เป็นอิสรภาพที่คุณได้เป็นของขวัญนะคะ อาจจะเป็นสายจิตวิญญาณหรือมีใครสักคนเข้ามานะคะ อิสรภาพของคุณมันมีหลายอย่างเนาะ บางคนก็อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นอิสระทางการเงิน อยากเป็นอิสระในเรื่องของจริงๆด้วย ทุกอย่างนะคะ คุณขอหลายอย่าง คุณอยากได้หลายอย่าง <laughs> ความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยความสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า อันนี้คืออะไร ใบที่3ครอบครัว ใครที่มีปัญหากับครอบครัวอยู่นะคะ เนี่ย คนในครอบครัวทะเลาะกัน หรือว่าถึงขั้นแบบว่าแตกหักกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหมอว่าจะกลับมาคืนดี คนในครอบครัวจะกลับมาคืนดี จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ หรือแม้แต่คนรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Queen of Cup นะคะ บางคนก็กับคุณแม่หรือเปล่าหมอโบไม่รู้ แต่ Three of Swords ขึ้นมาเนี่ย ในช่วงเวลานี้ถ้าคุณมีปัญหาคุณแม่น่าจะเป็นห่วงคุณพอสมควรนะคะ Page of Swords น่าจะเป็นความสัมพันธ์ในภายในครอบครัวต่อจากนี้จะดีขึ้น ความรักหรือความสัมพันธ์ภายในครอบครัวต่อจากนี้จะดีขึ้นนะคะต่อจากนี้จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดคำจาอารมณ์อะไรอย่างนี้นะคะ คือคุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้นทีนี้ดูหน่อยนะคะ ไฮไลท์นะคะ 1-3 เดือนนี้ ไฮไลท์ของคุณ Nine of Swords คุณกำลังจะแบบ เขาเรียกว่ากำลังมีไฟอ่ะ มีแรงบันดาลใจ มี passion นะคะ ที่จะฝ่าฟันต่อสู้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าฝ่าฟันช่วงวิกฤต ช่วงอะไรต่างๆนานาเนี่ย ให้มันคลี่คลาย ให้มันได้ลืมตาอ้าปากได้ ให้มันได้ขยับขยาย ให้มันได้ผลลัพธ์ที่ดี ให้มันได้เพิ่มพูนนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานนะ หมอเห็น โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยซะส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะเรื่องงาน จนบางครั้งเรารู้สึกว่าเราใจออกเลยด้วยซ้ำนะคะ โอเค อันนี้ขึ้นมา ไฮไลท์ของคุณน่าจะเกี่ยวข้องกับ8เหรียญ 8เหรียญมานี่คือคุณมาถูกทางแล้วล่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการแก้ไขปัญหาของคุณนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ 88 ประกบกัน บางคนบางท่านอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยอยากจะเจอใคร เบื่อ อยากจะเก็บตัวมากกว่า หรืออยากจะปลีกวิเวกเนี่ยค่ะ หรือดีๆ ก็อยากจะออก คือคุณอยากจะไปบางที่บางจุดเพื่อที่จะ เป็นอิสระช่วงนี้ความเป็นอิสระสูงอะค่ะ เนี่ยความเป็นอิสระสูงบางทีคนในครอบครัวเราไม่ได้เป็นอะไรแต่เราก็แบบว่าอยากจะหันหลังให้เขาอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ดังนั้นก็คืออาจจะต้องไกล่เกลี่ยกันนะคะต้องไกล่เกลี่ยกันสรุปนะคะ3สิ่งของคุณนะคะฟ้าหลังฝนของคุณนะเป็น ความสุขคนในครอบครัว ถ้ามีการทะเลาะกันจะกลับมาคืนดีกัน แล้วก็อิสรภาพนะคะอิสรภาพของคุณนะคะคุณอาจจะติดกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นพันธนาการที่ทำให้คุณทุกข์คุณจะได้รับอิสรภาพในเรื่องนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเงินหรืออะไรก็ตาม อีกหนึ่งสิ่งของคุณมันเป็นสิ่งที่มีค่านะหมอบอกว่าแล้วก็ความภาคภูมิใจนี่คือคุณจะได้ต่อจากนี้ไปนะคะมาดูว่านางฟ้าบอกอะไร3ใบนะ ข้อความจากนางฟ้า Connect with nature นะคะให้คุณนะคะเชื่อมต่อกับธรรมชาตินะคะแล้วคุณจะมี inspiration คือ ความคิดที่สร้างสรรค์ นะคะแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยให้คุณใช้เวลา นะช่วงเนี้ยออกไปข้างนอกนะคะไปฟังเสียงนกเสียงแมวเสียงกาเสียงแมว หรือว่าตามธรรมชาติที่เขาเรียกร้องให้คุณนะคะ ใบที่2 you desire with rich นะคะ คุณกำลังจะเทคมันคุณกำลังจะได้มันนะคะจงมีพลังศรัทธานะคะทุกอย่าง is working in your favor โอ้โหอันนี้สวยหรูมาก จงมีพลังแห่งความศรัทธา ทุกอย่างนะคะกำลังมาหาคุณทุกอย่างกำลังมากับสิ่งที่คุณขอพรนะคะ คุณได้รับพรนั้นนะบัดนาวอุ้ยดีจังเลยค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ เอ้ย <laughs> ตกใจการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ หน้าที่การงานของคุณนะคะ your work focus in shift นะคะ shifting คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะแต่มันในทิศทางที่เป็น positive นะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีบางคนงานใหม่หรือ อะไรที่ใหม่ๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานของคุณน่ะนะคะหรือว่าการงานของคุณไปสู่ direction หรือว่าเป้าหมายจุดมุ่งหมายที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะคุณแค่แบบว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะแต่มันเป็นผลลัพธ์หรือว่าทางออกที่ดีนะคะ เนาะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องใหม่ ความสำเร็จเกิดค่ะ ถ้าคุณจะไปเริ่มต้นงานใหม่ อันนี้แบบเลิศมากนะคะ อาจจะเป็นอิสระภาพจากงานเก่าแล้วไปเริ่มงานใหม่ก็ได้นะ หรือว่าอะไรก็ตามที่คุณทำนะคะเป็นช่วงเวลาที่มันไปนำพาคุณไปสู่จุดใหม่ที่มันดีขึ้นและประสบความสำเร็จ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ที่มาพบมาเจอคลิปนี้ ถือว่าเป็นนำทางเป็น keyword ให้คุณแล้วกันเนาะ ใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นกำลังใจให้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอโบด้วยนะคะ ตามหาคลิปไหนไม่เจอไปดูได้ที่ playlist นะคะ เจอกันคลิปหน้านะ love love ค่ะ